คุยกันวันเสาร์ช่วง Style Unlimited
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Style Unlimited นะครับวันนี้ผมป้องปิติวัตติ์ แจ่มสว่างวรพงศ์นะครับรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับวันนี้ทางรายการนะครับจะพาท่านผู้ชมนะครับมาเยี่ยมชมโครงการบ้านเดี่ยวหมู่บ้านสราญสิริท่าข้ามพระราม 2นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการของบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชนนะครับเดี๋ยวนะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปเดินชมรอบๆบรรยากาศโครงการนะครับแล้วก็ไปดูบ้านตัวอย่างสวยๆครับเดี๋ยวท่านผู้ชมตามผมมานะครับ วันนี้ทางรายการนะครับได้รับเกียรติจากคุณเมธาอังวัฒนพานิชนะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการสายงานพัฒนาธุรกิจและพัฒนาโครงการแนวราบบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชนนะครับสวัสดีครับคุณเมธาครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โครงการนี้นะครับเรามีแบบบ้านทั้งหมด 5 แบบนะครับ
5 แบบ
เริ่มต้นที่ 119 ตารางเมตร ซึ่งเป็นหลังเล็กสุดนะครับ
หลังเล็กสุด
ครับเป็น 3 ห้องนอน
แล้ว
2 ห้องน้ำบ้านทุกหลังที่เนี่ยจะมีที่จอดรถ 2 คันหมด
ครับ 2 คันหมด
ครับ
ไปพูดคุยกันด้านในดีกว่าแล้วก็จะได้เดินชมบ้านต่างๆนะครับท่านผู้ชมก็จะได้เห็นสไตล์ต่างๆนะครับที่ทั้งหมด5แบบนี้เดี๋ยวตามผมกับทางคุณเมธาไปเลยนะครับ รายละเอียดของโครงการของสราญสิริเนี่ยมีบ้านกี่ประเภทกี่รูปแบบให้ลูกค้าเลือกบ้างครับ
โครงการนี้นะครับสราญสิริท่าข้ามพระราม 2เนี่ยนะครับ
ครับ
มีบ้านทั้งหมด 242 ยูนิต แล้วก็มีแบบบ้านทั้งหมด 5 แบบนะครับ
5 แบบ
2 แบบแรกเนี่ยนะครับ
ครับ
จะเป็นสราญสิตากับสราญสิธร
ครับ
ครับซึ่งอันแรกเนี่ยมีพื้นที่ใช้สอย 119 แบบที่
ครับ
2 คือสราญสิธรเนี่ยมีพื้นที่ใช้สอย 135 ตารางเมตร ฟังก์ชันเนี่ยต้องบอกว่าเท่ากันเท่ากันหมายถึงมี
เท่ากันหมายถึง
3 ห้องนอน มี 2 ห้องน้ำ
อ๋อ ครับ
แล้วก็มีที่จอดรถ 2 คัน
ที่จอดรถ2 คันเท่ากันเลยมันต่างทำไมพื้นที่มันต่างกันตรง
ครับ เท่ากันเลย ห้องนอนจะขนาดไม่เท่ากัน แล้วก็แล้วแต่ว่าลูกค้าจะชอบ
อ๋อ ครับ
การจัดฟังก์ชันของบ้านแบบไหน แล้วก็แบบถัดไปก็จะเป็นสรานวสา
ครับ
พื้นที่ 160 ตารางเมตร
กระเถิบขึ้นมาหน่อย
ครับ
ครับ
แล้วก็สรานละไม167 ตารางเมตร
167
สองแบบนี้ก็ฟังก์ชันเหมือนกันอีกก็คือ
อ๋อฟังก์ชันเหมือนกันอีก
3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำชั้นบน 2 ห้อง ชั้นล่าง 1 ห้อง ถ้าเป็นแบบเล็ก
อ๋อ
2 แบบเมื่อกี้ก็จะมีห้องน้ำชั้นบน
ครับ
1 ห้อง ชั้นล่าง 1 ห้อง
อ๋อคือถ้าเกิดแบบเล็กสุดนี่คือห้องนอน3ห้องจะใช้ห้องน้ำ1ห้อง
ใช่ครับ
นะครับส่วนแบบนี้คือห้องน้ำอีกห้องที่เพิ่มขึ้นมานี่จะอยู่ในส่วนของ
ห้องนอนหลัก ห้องนอนใหญ่
อ๋อห้องนอนหลัก
แล้วก็อีก 2 ห้องนอนก็จะใช้ห้องน้ำร่วมกัน
หรืออีกแบบหนึ่งนะครับ
ฮะก็คือแบบที่เรานั่งอยู่เนี่ยครับ อันนี้ชื่อสลานวลัย
สลามวลาย
ครับ
อันนี้ก็จะเป็น
180 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ
180 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 3ห้องน้ำ
ครับครับ
นะครับราคานี่เริ่มต้นตั้งแต่
ราคาเนี่ยเราเริ่มกันต้นแต่ประมาณ3,700,000นะครับ แต่หลังเล็กสุด
ครับ หลังเล็กสุด
ขึ้นมาจนถึงหลังใหญ่ก็ราคาประมาณสัก6 ล้าน หลาย ๆ ท่านอาจจะรู้สึกว่ามันแพงกว่าสร้างเอง
ครับ ครับ
แต่ถ้าลองทำบ้านดูนะครับ
ครับ
จะรู้เลยว่า
อันนี้ผมยืนยันครับ
ในราคาที่เราขายเนี่ย ท่านไม่มีทางทำเองได้ครับ
ครับใช่ครับผมเชื่อว่า <laughs> ผู้เชื่อว่าถ้าลองไปตรวจสอบราคาแล้วซื้อที่ดินเสร็จลองออกแบบจ้างสถาปนิกเขียนแบบให้ผู้รับเหมามาตีราคาก่อนจะออกแบบมาเป็นบ้านขนาด100
ครับ ครับ
กว่าตารางเมตรเนี่ยผมว่าราคา3 ล้านถึง5 ล้านเนี่ย เสร็จแล้วเอาไม่อยู่
ครับ ค่าก่อสร้างก็
<laughs> ก็จะเกินแล้ว
ลำบากละบ้านอันนี้เนี่ยจะเป็นบ้านสไตล์ที่เราเรียกเป็นยังเป็นสไตล์โมเดิร์น
สไตล์โมเดิร์น
ซึ่งเป็นสไตล์ที่ค่อนข้างนิยมกันในช่วงหลังๆ 3-4 ปีหลังเนี่ย
ครับ ครับครับ
คือเทรนด์โมเดิร์นมาเยอะ
ครับครับ
นะครับ อันนี้ก็ยังเป็นโมเดิร์นอยู่ครับ
คือรูปแบบจะเป็นโมเดิร์นหมดทั้งหมด5แบบ
ครับ
นะส่วนสีเนี่ยผมเห็นบางหลังเนี่ยไม่เหมือนกันนี่คือลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่า
จะเลือกไม่ได้ครับ จะเป็นการ random สีของเรา โดยแนวคิดของแสนสิริเองเนี่ยเราไม่อยากให้บ้านทุกหลังเนี่ยมีสีเหมือนกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะ
อืม
random สีหลังคากับตัวบ้าน
อืม
สมมุติว่าต่อให้เป็นแบบบ้านที่เหมือนกันอยู่ติดกันก็จะเป็นคนละสีเพื่อให้มองมาไม่เหมือนกับบ้านที่แบบเหมือนกันพลึบไปหมดอะไรเงี้ย
ครับ ครับ โครงการ แล้วสักครู่ที่ผมผ่านมาทางด้านโครงการก็คือจะเห็นทุกๆโครงการของแสนสิริเนี่ยก็คือจะมี กิมมิคหรือว่าเป็น motto ทางเข้าด้านหน้ามีลูกเล่นเป็นสัตว์ต่าง
ครับ เรามีแนวคิดที่เราเรียกว่า happiness ก็คือ
ครับ
อยู่บ้านแสนสิริก็
ครับ
มีความสุขนะฮะเราใช้คอนเซปต์
อืม
happiness แล้วก็ ตัวที่เห็นกิมมิคที่เห็นเนี่ยเป็นกิมมิคในธีมของ
ครับ
happiness
อ
ก็คืออืย่างที่นี่เนี่ยเราเลือกใช้ปลาที่นี่เนี่ยจะอยู่ใกล้ทะเลเป็นปลาทะเลปลาทูน่าครับ
ม อืม ปลาทูน่า <laughs> อันนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องของ การใส่อารมณ์นะครับ
ครับ
รู้สึกว่าทำให้ความรู้สึกดีขึ้นเวลาเราเข้ามากลับมาจากเหนื่อยๆจากทำงานใช่ไหมกลับมาพักผ่อนแล้วเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นว่า ต้นไม้เนี่ยเยอะมากพื้นที่สีเขียวของโครงการแสนสิริแทบทุกโครงการเนี่ยผมเห็นแล้วรู้สึกอันนี้เป็นคอนเซปต์ของ การวางผังหรือเปล่าครับ
ครับ แนวคิดของแสนสิริก็คือเราอยากให้ พื้นที่ส่วนกลาง
ครับ
ใช้งานได้จริงๆ
ครับ
นะครับ แล้วก็อยากให้มีพื้นที่สีเขียวมากกว่าที่กฎหมายกำหนด เพราะฉะนั้นเราก็จะให้อะไรที่ค่อนข้างจะมากกว่าผู้ประกอบการรายอื่น
อืม
อย่างสโมสรเนี่ย
ครับครับ
สระว่ายน้ำที่อยู่ในสโมสร
ครับ
ก็จะต้องมีขนาดที่ใช้งานได้จริงสำหรับเราเนี่ยเราจะเริ่มต้นกันด้วยขนาดที่เรียกว่า half Olympic นะครับก็คือถ้าเป็นไปได้อยากจะให้เล็กสุดแค่นี้
ครับ พื้นที่สีเขียวที่ใช้งานได้จริงเนี่ยมันต่างกับพื้นที่สีเขียวของโครงการอื่นๆอย่างไรครับ
มีแนวคิดในเรื่องของ เราเรียกว่า eco เข้ามาเพิ่มนะครับ ก็คือ ของที่เราใช้เนี่ยเราพยายามจะให้เป็นสิ่งมิตรกับสิ่งแวดล้อม อย่างโครงการนี้นะฮะตรงบริเวณที่เป็น
อืม
เราเรียกว่าทางเดินในสวนสาธารณะเนี่ย
ครับ
เราใช้ วัสดุใหม่ตัวหนึ่งซึ่งสามารถ เป็นเหมือนหินนะครับ แต่มันสามารถให้น้ำผ่านลงไปได้
อ๋อสามารถซึมน้ำ
น้ำเนี่ยจะซึมผ่านลงไปได้เหมือนมองดูเหมือนทรายล้างกรวดล้าง แต่ว่ามันจะเป็นรู ซึ่งน้ำสามารถซึมผ่านไปได้ พอน้ำซึมผ่านไปได้เนี่ย
อ๋อ ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหลังจากที่สมมุติว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ย
ครับ
พอโดนน้ำสมมติว่าฝนตกนะครับ ก็ น้ำก็ระเหยไปแต่อันนั้นเนี่ยน้ำที่อยู่ใต้ดินจะค่อยๆ ก็จะพอน้ำระเหยไป มันจะมีดูดน้ำจากใต้ที่อยู่ในตัวมันขึ้นมา
ครับ
มันก็จะค่อนข้างจะเย็นไม่ร้อน
อ๋อทำให้พื้นตรงนั้นเย็นอ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยฮะสามารถเดินได้ ต่อให้ตากแดดสมมติว่าปกติโดนแดดอย่างเงี้ยพอ4 โมงเย็นเดินไม่ได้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 
เดินเหยียบไม่ได้แล้วอ๋ออัน
ครับ ก็จะมีคือพวกนี้เราก็จะเริ่มใส่เข้าไปในโครงการ
คือเรา ใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นเสน่ห์ของโครงการ
ครับ อย่าง โถปัสสาวะผู้ชายก็เป็นแบบไม่ใช้น้ำไม่ต้องมีน้ำ
ครับ อ๋อ
อันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ ซึ่งประหยัดน้ำ
อืมอันนี้ นอกจากส่วนกลางมีคลับเฮาส์ใช่ไหมครับแล้วก็ในคลับเฮาส์นั้นจะมี
ครับ ฟิตเนส
ฟิตเนสอ๋อฟิตเนสนี่ก็เป็นฟิตเนสเต็มรูปแบบเหมือนกัน
ครับ เต็มรูปแบบฮะสวนส่วนกลางเครื่องเล่นของเด็กอะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งที่เราคิด
ครับ
พัฒนาขึ้นมาคือไม่ได้แบบ ซื้อเอามาวางไว้เฉยๆอะไรเงี้ยฮะเราก็คิดว่าเด็กควรจะมีอะไรที่
อืม
แปลกๆเล่นบ้างอะไรเงี้ย
เดินทางเข้ามาได้ผมเห็นเข้าออกนี่ได้สองทางหรือเปล่าครับ
ครับเส้นทางหลักที่เราแนะนำลูกค้าก็คือเส้นพระราม 2
เป็นพระราม 2
นะครับถ้าวิ่งจากทางด่วนมาจากฝั่งกรุงเทพเนี่ยนะฮะ
ครับ
พอข้ามมาดาวคะนองลงถนนพระราม 2ก็เข้าได้2ทางอีกก็คือเข้าจาก ถนนท่าข้ามนะครับซึ่งอยู่ใกล้ๆข้างๆโฮมโปรกับบิ๊กซี
อ๋อเบอร์กับบิ๊กซี
นะครับแล้วก็จะวิ่งมาทะลุถนนวงแหวน
ครับวันนี้ก็ได้ทราบรายละเอียดเยอะมากเลยนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงผมต้องรบกวนคุณเมธาเนี่ยลองพาผมและท่านผู้ชมเนี่ยเดินชม